สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal หนึ่งเก้าสามนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาชมทะเลหมอกกันนะคะ ที่วัดดอยพระฌานอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ ทะเลหมอกตอนสายๆนะคะ ยามเช้าผ่านไป ตอนนี้พี่ศรีก็เก็บภาพตอนสายๆนะคะ ทะเลหมอกปะทะกับแสงอาทิตย์นะคะ ยามสาย ประมาณเก้าโมงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมาที่ดอยพระฌานก็จะได้ชมทะเลหมอกสวยๆแบบนี้นะคะ ไปกันจ้าไปชมกันเลยจ้าพี่ๆเพื่อนๆ ขณะนี้ขณะนี้เป็นเวลาเกือบเก้าโมงนะคะ พี่เพื่อนๆทะเลหมอกยังอยู่กับเรานะคะ วัดดอยพระฌานตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ มาเที่ยวฤดูหนาวก็จะเลจะเจอทะเลหมอกปะทะแสงอาทิตย์ นี่ค่ะ ทะเลหมอกก็ไม่หนานะคะ ตอนนี้เริ่มบางตาแล้ว แต่ตอนเช้าหนามากนะคะ พี่เพื่อนๆ ตอนนี้เริ่มบางตาแล้ว ใครที่จะมาเที่ยววัดพระฌานในฤดูหนาวนะคะ มาดูภาพสวยๆทะเลหมอกนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มมาแล้ว นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ พี่เพื่อนๆ เยอะตั้งแต่หกโมงนะคะ เยอะตั้งแต่หกโมง นี่ค่ะพี่เพื่อนๆ มาชมมาเที่ยววัดดอยพระฌานให้มีความสุขนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงก็พากันมา พี่เพื่อนๆความสวยงามของวัดดอยพระฌานวันนี้นะคะ มีหมอกมีสายหมอก อ่ามีหมอกให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ ยามเช้าค่ะ ใครที่มานะคะ ปักหมุดมาเลยนะคะ ดอยพระฌานตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง มีวิวสวยๆสามร้อยห้าสิบองศาในด้านโบสถ์นะคะ ด้านโบสถ์ไทยของเรานะคะ แล้วก็มีน้ำชายี่ห้อหนึ่งที่มาถ่ายทำจุดนี้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมีน้ำชาของอ่า น้ำชาของบริษัทใหญ่ของประเทศไทยนะคะ มาถ่ายทำรายการตรงนี้จุดนี้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาเยอะมาก ใครๆที่จะมาวัดดอยพระฌานนะคะ มาในช่วงอ่า ปีใหม่สิ้นปีนะคะต้อนรับปีใหม่มาสวัสดีปีใหม่ก็ยังทันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆวันนี้วันที่สามสิบนะคะ ที่พี่ศรีมาถ่ายทำนะคะ นี่ค่ะ ภาพสวยๆแบบนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากพี่ๆเพื่อนๆด้านนี้ก็สายหมอกก็ยังอยู่กับเรานะคะ ตอนนี้เก้าโมงแล้วจะเก้าโมงแล้ว สายหมอกก็ยังอยู่กับเราแบบนี้นะคะ พี่เพื่อนๆนี่ใครมาเที่ยววัดดอยพระฌานนะคะ เช้าๆก็จะเจอสายหมอกแบบนี้นะคะ พี่ศรีจะซูมให้ดูซูมให้ดูแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะข้างล่างก็จะมีอ่าแดดออกมาแดดออกมาอีกฝั่งหนึ่งก็สายหมอกก็ยังอยู่สายหมอกปะทะกับแสงแดดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ภาพสวยงามนะคะ มือพี่ศรีอาจจะสั่นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยววัดดอยพระฌานแล้วพี่ๆเพื่อนๆจะได้เจอความสวยงามนะคะ จะมาเคาะระฆังปงปงเป้งเป้งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มีเคาะระฆังด้วย มีเคาะระฆังเอาเลิกเอาชัยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ใครๆก็สามารถมาได้นะคะ เคาะระฆัง นี่พี่ศรีเคาะระฆังนะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆมาก็เคาะระฆังได้นะคะ นี่เคาะระฆังเอาเลิกเอาชัยนะคะ สวัสดีปีใหม่กันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมืออาจจะสั่นนะคะ นี่อันนี้คือโบสถ์นะคะ มืออันนี้คือโบสถ์อ่า ประชาสัมพันธ์เขาจะบอกว่าถ้าขึ้นบันไดมาคุณก็จะเจอฝั่งประเทศไทยก็คือโบสถ์อันนี้แหละค่ะ โบสถ์ใหญ่โบสถ์สวยงามอันนี้แหละค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ เราก็จะขึ้นไปดูที่โบสถ์กันนะคะนี่ใครมาก็จะมาเคาะระฆังแบบนี้นะคะ เอาเลิกเอาชัยนะคะ ข้างในก็จะมีพระประดิษฐานอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ ใครที่จะมาไหว้พระกราบไหว้พระขอพรก็เข้าด้าน เข้าด้านในได้เลยนะคะ ถอดรองเท้าแล้วก็เข้าไปข้างในนะคะ นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครที่จะมาสักการะบูชาพระใหญ่ในโบสถ์ในวิหารนี้ก็สามารถมาได้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามแบบนี้นะคะ พี่เพื่อนๆนี่มีลวดลายสวยงาม ซึ่งพี่ศรีก็ได้ทำคลิปไปหลายคลิปมากนะคะ วัดดอยพระฌาน พี่ๆเพื่อนๆที่จะมาก็ปักหมุดมาเลยนะคะ นี่ ลายสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ข้างในก็จะมีโบสถ์ก็จะมีพระใหญ่นะคะ ในโบสถ์ก็จะมีพระใหญ่แบบนี้นะคะ นี่ลวดลายซุ้มประตูสวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมมุมอื่นกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆก็จะเห็นพญานาคสวยงามแบบนี้นักท่องเที่ยวก็มากันมาเคาะระฆัง มาชมวิวสามร้อยหกสิบองศาด้านล่างกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมมีวิวสวยๆให้พวกเราได้ชื่นใจกันนะคะ โดยเฉพาะวันนี้มีทะเลหมอกด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันนะคะ ก่อนที่พี่ๆเพื่อนๆจะไปที่โบสถ์นะคะ ก็จะเจอผู้ก่อตั้งนะคะ ผู้ก่อตั้งคือหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งดอยพระฌานขึ้นมานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนมาถึงจุดนี้ก็จะมาสักการะบูชาหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณเจ้าอาวาสวัดนาคตหลวงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนจะรู้จักท่านดีนะคะ ท่านเป็นพระอาจารย์เป็นหลวงพ่อที่อยู่อย่างสมถะนะคะ พี่เพื่อนๆได้ฟื้นฟูดอยพระฌานขึ้นมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชื่นชมกัน ให้รู้จักชื่อว่าเป็นดอยพระฌานในทุกวันนี้นะคะ ทุกเทศกาลนะคะหลวงพ่อก็จะมาจำศีลนะคะ ที่วัดดอยพระฌานในสมัยนั้นตอนที่พี่ศรียังเป็นเด็กนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้ ท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วหลายปีแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่จะมาจะต้องมาสักการะบูชากราบไหว้ผู้ก่อตั้งวัดดอยพระฌานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคือหลวงพ่อปัญญาวุฒิคุณนะคะ แห่งวัดนาคตหลวงตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เดินทางมา ก็อย่าลืมมาสักการะบูชากราบไหว้ผู้ก่อตั้งดอยพระฌานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราลงมาจากพระลงมาจากโบสถ์กันแล้วนะคะ โบสถ์หรือว่าวิหารหลังสวยนะคะ เราก็จะเดินมาฝั่งทิศตะวันตกนะคะ พี่เพื่อนๆเราก็จะมาเจอ พระใหญ่นะคะ พระใหญ่ ไดกุสึนะคะของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศบรรยากาศทางประเทศไทยก็เรียบร้อยแล้ว เราจะมาชมบรรยากาศทางญี่ปุ่นกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่เรามาชมบรรยากาศทางญี่ปุ่นกันนะคะ เดินขึ้นมากันเลย
เข้าด้านซ้ายมือเลยนะครับผม
อ่านี่ค่ะ จะมีพนักงานนะคะ คอยบริการอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆเวลาเดินห้ามผิดเลนนะคะ เดินมาฝั่งซ้ายเลย ภาพอาจจะกระตุกสั่นๆนิดๆนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาลานถึงฝั่งญี่ปุ่นแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆถึงฝั่งญี่ปุ่นแล้วด้านนี้ก็รถโดยสารก็จะมาจอดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่ขึ้นรถโดยสารมานะคะ เขาก็จะมาจอดด้านด้านพระญี่ปุ่นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆภาพจะโอ้โหเดินแค่นี้หอบพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆด้านโน้นใครที่มานะคะ
จะเดินลงไปยังวัดด้านล่างได้ สำหรับห้องน้ำจะมีบริการเพียงจุดเดียวอยู่บริเวณใต้อาคารร้านกาแฟบันไดลงอยู่ได้ไปนั่งทาน
จะมา อ่า ถ่ายภาพ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆก็จะมีประชาสัมพันธ์บอกให้ทุกจุดนะคะ
สำหรับร้านกาแฟดอยพระเฟรช เป็นร้านสวัสดิการของวัดที่ให้บริการเครื่องดื่ม
เห็นหรือยังคะด้านนี้ก็จะมีพระใหญ่
บริเวณโดยรอบวัด
บรรยากาศญี่ปุ่นนะคะ มาเต็มๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ ใครที่จะมาเที่ยววัดดอยพระฌานนะคะ ปักหมุดมาเลยนะคะ วัดดอยพระฌานอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ อย่าลืมปักหมุดใส่ตำบลมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ จะมาเจอพระใหญ่ด้านนี้นะคะ นี่ใครที่ ต้องการภาพสวยๆมาด้านนี้ได้เลยนะคะผาใหญ่ข้างบนนะคะ นี่ใครจะต้องการจิบกาแฟดื่มดื่มกาแฟก็ด้านนี้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ ข้างในก็จะมีอ่ากาแฟบริการนะคะ ใครที่จะเดินขึ้นกระไดไปที่พระใหญ่นะคะ สามารถเดินขึ้นไปได้นะคะ แต่ตอนนี้พี่สีหอบแล้วเดินขึ้นเนินเมื่อกี้หอบแล้วนะคะ พี่เพื่อนๆนี่ค่ะนี่คือพระใหญ่ปักหมุดมาเลยนะคะดอยพระฌานตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัด ลำปางค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะด้านนี้เขาก็บอกว่า พระใหญ่ไดบุสึนะคะนี่มาด้านนี้นะคะ ไปด้านนู้นก็ศาลาพระห้าพระองค์แล้วก็มี พระธาตุดอยพระฌานจุดชมวิวนี่ค่ะข้างในก็จะมีห้องน้ำบริการอยู่นะคะพี่ๆเพื่อนๆ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะอยากชมบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น เดินขึ้นกันไดทางด้านนู้นได้เลยนะคะ นี่ ทางด้านนี้ก็จะเดินขึ้นไปพี่สีไม่เดินนะคะพี่สีคงจะหอบจะเหนื่อยนะคะพี่ๆเพื่อน ท่านใดที่มานะคะ นี่ ท่านใดที่มาวัดดอยพระฌานนะคะ ยิ่งมาในฤดูหนาวนะคะฤดูเทศกาลนะคะนักท่องเที่ยวจะเยอะมาก นี่ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจมาเที่ยวพระใหญ่มาเดินขึ้นพี่ศรีก็จะพาเดินขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะ มาเที่ยวชมพระใหญ่
พระธาตุดอยพระฌานได้
โอ้โหพี่ๆเพื่อนๆบรรยากาศสวยงามมาก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณ ทุกกำลังใจโน่นค่ะ ใครที่จะขึ้นไปข้างบน ข้างบนอาจจะถ่ายภาพไม่สวยเท่าที่นี่แต่ถ้าสำหรับคนที่ต้องการถ่ายภาพจริงๆนะคะขึ้นไปข้างบนก็จะได้วิวสวยๆแต่พระองค์ใหญ่ถ่ายตรงนี้นะคะเขาก็จะมีจุดโฟกัสถ่ายรูปนะคะตรงนี้ให้นะคะนี่ค่ะ ที่คนยืน นี่ด้านนี้ใครจะเติม อ่าจะเติมไฟนะคะนี่ เติมน้ำตาเทียนก็สามารถ จุดธูปจุดเทียนปักเทียนจุดธูปบูชาอธิษฐานได้นะคะหน้าพระใหญ่ไดบุสุนะคะพี่ๆเพื่อน นี่ค่ะ มาเที่ยวกันนะคะปักหมุดมากันนะคะวัดดอยพระฌานตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ท่านก็จะเจอบรรยากาศนักท่องเที่ยวเยอะๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นยังเป็นยังไงมั่งนะคะพี่ๆเพื่อนๆที่มาเที่ยววัดดอยพระฌานกับพี่ศรีนะคะมาเที่ยววัดดอยพระฌานก็จะได้บรรยากาศหน้าหนาวชมบรรยากาศแบบนี้นะคะแสงสีสวยนะคะแล้วก็เช้าๆก็จะมีทะเลหมอกให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะโดยเฉพาะด้านนี้นะคะพระใหญ่ไดบุสึนะคะข้างบนนะคะข้างบนนู่น โอ้โหสวยงามมากนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้บ้านพี่ศรีด้วยนะคะอ่าอ่าเอส Sribal หนึ่งเก้าสาม หรือว่า Sribal Channel นะคะ ปักหมุดมาเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆถ้าใครจะมาวัดดอยพระฌานสำหรับวันนี้พี่ศรีต้องจากลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่มากดไลค์กด Subscribe ให้พี่ศรีด้วยนะคะ จากลากันไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้าว่าพี่ศรีจะพาไปเที่ยวที่ไหนลำปางหนาวจริงๆค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นู่นบรรยากาศผาใหญ่สวยๆ